ปลูกที่นา ใส่คูสา ดินปลูก ดินปลูกคนมื้อนี้ กะต่าไปแล้วบัดนี้ กะต่าหาเห็ด กำลังถอดยอดเด้นี่ เห็นบ่ ต้นเล็กๆ นิดหน่อยสิเลี้ยงเพิ่นใหญ่บ่เนี่ย นี่ก็ถอดยอดเด้นี่ ใบเพิ่นซ้ำเบิดเนาะ ผสมมูลไก่ตั๊วนี่ เพื่อผสมมูลไก่เนาะ ก็จะกะเหยื่อ บ่ได้ใส่หน่อเลยจ้ะพี่น้องจ้า คนมื้อนี้ กะต่าไปแล้วบัดนี้ กะต่าหาเห็ด นี่ละ ถอดยอดอ่อนออกแล้ว พักฟื้น ใส่สายฝน ใส่แสงแดด มีอยู่สามต้นด้วยกันจ้าพี่น้อง พาไปเบิ่งเนาะ ไปซื้อมา แล้วก็พักฟื้นไว้ก่อน ก็บ่ทันได้หาที่ปลูก เห็นบ่ เห็นไหมทุกคน กำลังปลงยอด ต้นเยื้อเพิ่นว่าเนาะ ปลูกลงแล้วก็จะทำรักษา ล้อมไว้อย่างดี ของมันมีราคาเด้อนี่ เอาแค่สามต้นนั่นล่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ <laughs> ข้างคอกงัวดีบ่ ก็จะเล็ดปัดบาดเดียวเนาะ ตอนนี้ยายน้อยทันได้เตรียมหาที่เลย พาไปเบิ่งเนาะ ไปซื้อมา แล้วก็พักฟื้นไว้ก่อน ก็บ่ทันได้หาที่ปลูก เห็นบ่ เห็นไหมทุกคน กำลังปลงยอด ต้นแล้วก็ยังบ่มีที่ปลูกอยู่ ยังไม่มีที่ปลูก หาที่ปลูกบ่ทันได้ วันนี้ก็จะไปเลาะป่าหาเห็ด ปลูกไว้หลายเลยเนาะ มะพร้าวนี่เนาะ ปลูกไว้หลายแล้ว เยอะนะ แต่ว่าถ้ามีแต่กล้วยหอม กล้วยหอม จะเอาดินอีหยัง จะผสม จะเอาดินอีหยัง จะผสม เบิ่งท้องฟ้า เป็นตาเข้าป่าหาเห็ดบ่นี่ ฝนบ่เป็นตาห่ำบ่ ถอดยอดอ่อนออกแล้ว พักฟื้น ใส่สายฝน ใส่แสงแดด มีอยู่สามต้นด้วยกันจ้าพี่น้อง จ้ะ ขนุน นั่นคือขนุน เตรียมกะต่าก่อนพี่น้องจ๋า ยายน้อยจะเตรียมกะต่าหาเห็ด ออกป่าหาเห็ดนะจ้าทุกคน เตรียมกะต่าก่อนพี่น้องจ๋า ยายน้อยจะเตรียมกะต่าหาเห็ด ออกป่าหาเห็ดนะจ้าทุกคน ผสมมูลไก่ตัวนี้ จะผสมมูลไก่เนาะ ก็จะกะเหยื่อ บ่ได้ใส่หน่อเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ ฝนตกรินๆ เพราะว่าลมพัดตอนเพิ่นขึ้นรถ นี่ด้วยกันอยู่สามต้น แหม เห็นบ่ ของมันมีราคาเด้อนี่ เอาแค่สามต้นนี่ล่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลมพัดตอนเพิ่นขึ้นรถ นี่ด้วยกันอยู่สามต้น แหม เห็นบ่ ของมันมีราคาเด้อนี่ เอาแค่สามต้นนี่ล่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กำลังถอดยอดเด้อนี่ เห็นบ่ ต้นเล็กๆ ยายน้อยสิเลี้ยงเพิ่นใหญ่บ่เนี่ย นี่ก็ถอดยอดเด้อนี่ ใบเพิ่นซ้ำเบิดเนาะ เตรียมกะต่าก่อนพี่น้องจ๋า ยายน้อยจะเตรียมกะต่าหาเห็ด ออกป่าหาเห็ดนะจ้าทุกคน ไปเบิ่งน่ะเนาะ ไปซื้อมา แล้วก็พักพื้นไว้ก่อน แล้วก็ทันได้หาที่ปลูก เห็นบ่ เห็นไหมทุกคน กำลังปลงยอด จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันฝนตกรินเนาะ ฝนตกแล้วพี่น้อง หลังจากบ่ตก นี่น่ะก็ซื้อกล้วยมา ถ้าเพิ่นออกลูกก็จั่งค่อยขยายเอา สามต้น เพิ่นจะเอาดินอีหยัง จะผสม มะพร้าวก็มีเด้อเพิ่น มะพร้าว แต่ว่าต้นนี้ กล้วยหอมหวีใหญ่ๆ หวีใหญ่ๆ ยาวๆ ไปเห็นแล้วก็สะออน หาปลูกที่นา ใส่คูสา ดินปลูก ดินปลูก ปลูกไว้หลายเลยเนาะ มะพร้าวนี่เนาะ ปลูกไว้หลายแล้ว เยอะแล้ว แต่ว่าทันมีแต่กล้วยหอม กล้วยหอม ผสมมูลไก่ตั๊วนี่ จะผสมมูลไก่เนาะ ก็จะกะเหยื่อ บ่ได้ใส่หน่อเลยจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าเพิ่นออกลูกก็จั่งค่อยขยายเอา ตาม ก็เคยปลูกซื้อมาเนาะ หาที่ปลูกบ่ทันได้จ้ะพี่น้องจ้า ไปปลูกแถวบ้านเฮาก็บ่มีหม่องปลูก ก็ต้องไปหาบ้าน เห็นบ่ ฝนตกรินๆ เพราะว่าลมพัดตอนเพิ่นขึ้นรถ นี่ด้วยกันอยู่สามต้น แหม เห็นบ่ ปลูกไว้หลายเลยเนาะ มะพร้าวนี่เนาะ ปลูกไว้หลายแล้ว เยอะแล้ว แต่ว่าทันมีแต่กล้วยหอม กล้วยหอม มันก็ถอดยอดได้นี่ ใบเพิ่นซ้ำเบิดเนาะ ของมันมีราคาเด้อนี่ เอาแค่สามต้นนั่นแหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันก็ถอดยอดได้นี่ ใบเพิ่นซ้ำเบิดเนาะ ต้นแล้วก็ยังบ่มีที่ปลูกอยู่ ยังไม่มีที่ปลูก หาที่ปลูกบ่ทันได้ วันนี้ก็จะไปเลาะป่าหาเห็ด เตรียมกะต่าก่อนพี่น้องจ้า นี่เราจะเตรียมกะต่าหาเห็ด ออกป่าหาเห็ดนะจ้าทุกคน ทุกคน ปลูกหม่องใดจะเหมาะ จะไปปลูกหม่องใดเนาะจั่งสิเหมาะ ข้างคอกงัวดี พาไปเบิ่งน่ะเนาะ ไปซื้อมา เดี๋ยวก็พักพื้นไว้ก่อน ก็บ่ทันได้หาที่ปลูก เห็นบ่ เห็นไหมทุกคน กำลังปลงยอดจ้ะ ขนุน นั่นคือขนุน ทุกคน ปลูกหม่องใดจะเหมาะ จะไปปลูกหม่องใดเนาะจั่งสิเหมาะ ข้างคอกงัวดี เบิ่งท้องฟ้า เป็นตาเข้าป่าหาเห็ดบ่นี่ ฝนบ่เป็นตาห่ำบ่ จ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า เดินทางหาเห็ดก่อน จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันฝนตกรินเนาะ ฝนตกแล้วพี่น้อง หลังจากบ่ตก นี่แหละก็ซื้อกล้วยมา ทุกคน ปลูกหม่องใดจะเหมาะ จะไปปลูกหม่องใดเนาะจั่งสิเหมาะ ข้างคอกงัวดีพัน เห็นบ่ ฝนตกรินดิน นี่ละ ถอดยอดอ่อนออกแล้ว พักฟื้น ใส่สายฝน ใส่แสงแดด มีอยู่สามต้นด้วยกันจ้าพี่น้อง ก็เคยปลูกซื้อมาเนาะ หาที่ปลูกบ่ทันได้จ้ะพี่น้องจ้า ไปปลูกแถวบ้านเฮาก็บ่มีหม่องปลูก ก็ต้องไปหาไปเบิ่งน่ะเนาะ ไปซื้อมาแล้วก็พักฟื้นไว้ก่อน ก็บ่ทันได้หาที่ปลูก เห็นบ่ เห็นไหมทุกคน กำลังปลงยอด ปลูกไว้หลายเลยเนาะ มะพร้าวนี่เนาะ ปลูกไว้หลายแล้ว เยอะแล้ว แต่ว่าถ้ามีแต่กล้วยหอม กล้วยหอม ต้นเยื้อเพิ่นว่าเนาะ ปลูกลงแล้วก็จะทำรักษา ล้อมไว้อย่างดี จ้า สวัสดีจ้า